สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ในหน่วยที่สองหน้าที่สามสิบห้าค่ะ เรื่องที่ สองจุดสองจุดสาม งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ และงบกระแสเงินสด งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ เป็นรายงานทางการเงินที่แสดงการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดในส่วนของเจ้าของ ระหว่างวันต้นงวดบัญชีกับวันสิ้นงวดบัญชี ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของสินทรัพย์สุทธิของกิจการในระหว่างงวด องค์ประกอบของงบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ ประกอบด้วยรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จรวม สอง ผลกระทบของการนำนโยบายการบัญชีมาปรับย้อนหลัง หรือแก้ไขงบการเงินย้อนหลัง สาม ผลกระทบระหว่างยอดยกมาและวันต้นงวดและวันสิ้นงวด โดยให้เปิดเผยการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นผลมาจากรายการต่อไปนี้ สามจุดหนึ่ง กำไรหรือขาดทุน สามจุดสอง แต่ละรายการของกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่น สามจุดสาม รายการกับผู้เป็นเจ้าของ ซึ่งแสดงเงินทุนที่ได้รับจากผู้เป็นเจ้าของ เช่น การออกหุ้นสามัญเพิ่มทุนเป็นต้น และการจัดสรรส่วนทุนให้แก่ผู้เป็นเจ้าของ เช่น การจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นสามัญเป็นต้น รวมถึงการเปลี่ยนแปลงในส่วนได้ส่วนเสียของความเป็นเจ้าของในบริษัทย่อยที่ไม่ได้ส่งผลให้สูญเสียการควบคุม รูปแบบของงบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ งบกระแสเงินสด เป็นรายงานทางการเงินที่แสดงรายการได้มาและรายการใช้ไปของเงินสด และรายการเทียบเท่าเงินสดของกิจกรรมในระหว่างงวดเวลาหนึ่งๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ใช้งบการเงินในการประเมินความสามารถของกิจการในการก่อให้เกิดกระแสเงินสด และรายการเทียบเท่าเงินสด และประเมินความต้องการใช้เงินสดของกิจการได้ องค์ประกอบของงบกระแสเงินสด ส่วนที่หนึ่ง แสดงกระแสเงินสดของกิจกรรมดำเนินงาน ส่วนที่สอง แสดงกระแสเงินสดของกิจกรรมการลงทุน ส่วนที่สาม แสดงกระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงิน นอกจากนี้หากกิจการมีรายการที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมลงทุนและกิจกรรมจัดหาเงินที่ไม่ใช่เงินสด เช่น การจ่ายชำระหนี้สินโดยการออกหุ้นสามัญ ทำให้กิจการไม่ได้ใช้เงินสด แต่เป็นรายการที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมจัดหาเงิน หรือการซื้อที่ดินโดยจ่ายชำระเป็นตั๋วเงินจ่ายระยะยาว เป็นรายการที่ไม่ใช่เงินสดเช่นกัน แต่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมลงทุนในการได้ที่ดินมา และเกี่ยวข้องกับกิจกรรมจัดหาเงินโดยการออกตั๋วเงินจ่ายชำระค่าที่ดินโดยยังไม่ได้จ่ายเงินสดทันทีเป็นต้น รายการเหล่านี้ควรเปิดเผยไว้ในส่วนท้ายของงบกระแสเงินสด ภายใต้หัวข้อข้อมูลเพิ่มเติมประกอบงบกระแสเงินสด รูปแบบของงบกระแสเงินสด การจัดทำงบกระแสเงินสดจะมีรูปแบบการแสดงแตกต่างกันในส่วนของกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน สามารถทำได้สองวิธีคือ วิธีทางตรงและวิธีทางอ้อม เรื่องที่ สองจุดสองจุดสี่ หมายเหตุประกอบงบการเงิน เป็นส่วนที่แสดงไว้ในลำดับสุดท้ายของงบการเงินฉบับสมบูรณ์ โดยให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่ออธิบายหรือขยายความจากข้อมูลที่แสดงในงบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ และงบกระแสเงินสด องค์ประกอบของหมายเหตุประกอบงบการเงิน หนึ่ง ข้อมูลเกี่ยวกับเกณฑ์การจัดทำงบการเงิน โดยระบุว่างบการเงินนั้นจัดทำขึ้นตามเกณฑ์ใด เช่น บริษัทการบินไทย จำกัด ระบุว่า การจัดทำงบการเงินรวมและงบการเงินเฉพาะกิจการ ได้จัดทำขึ้นจากการทำบัญชีรับรองทั่วไปภายใต้พระราชบัญญัติการบัญชี พอศอสองห้าสี่สาม ซึ่งหมายความถึงมาตรฐานการบัญชีที่ออกภายใต้พระราชบัญญัติวิชาชีพบัญชี พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และตามข้อกำหนดของคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ว่าด้วยการจัดและทำนำเสนอรายงานทางการเงินภายใต้พระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ พอศอสองห้าสามห้า เป็นต้น สอง สรุปนโยบายการบัญชีที่สำคัญ สอง เรื่องต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง เกณฑ์การวัดมูลค่าที่ใช้ในการจัดทำงบการเงิน เช่น การวัดมูลค่าด้วยราคาทุนเดิม ราคาทุนปัจจุบัน มูลค่าสุทธิที่จะได้รับ มูลค่ายุติธรรม หรือมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับคืน เป็นต้น สองจุดสอง นโยบายการบัญชีที่กิจการเลือกใช้ ฝ่ายบริหารของกิจการจะต้องพิจารณาเปิดเผยนโยบายการบัญชี ที่จะช่วยให้ผู้ใช้งบการเงินเข้าใจถึงลักษณะของรายการและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นอยู่ในผลการดำเนินงานและฐานะการเงินของกิจการนั้น สาม ข้อมูลที่มาตรฐานรายงานทางการเงินกำหนดให้เปิดเผย โดยยังไม่ได้นำเสนอไว้ที่ใดในงบการเงิน สี่ ข้อมูลเพิ่มเติมที่ยังไม่ได้นำเสนอไว้ที่ใดในงบการเงิน รูปแบบของหมายเหตุประกอบงบการเงิน หนึ่ง มีระบบการอ้างอิง โดยให้หมายเลขกำกับท้ายรายการในงบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ หรืองบกระแสเงินสดที่ต้องการอธิบายหรือขยายความ สอง การจัดเรียงลำดับอย่างเป็นระบบ สองจุดหนึ่ง ข้อความที่ระบุว่างบการเงินของกิจการได้จัดทำขึ้นตามมาตรฐานรายงานทางการเงิน สองจุดสอง นโยบายการบัญชีที่สำคัญที่กิจการเลือกใช้ สองจุดสาม ข้อมูลประกอบสำหรับรายการที่แสดงในงบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ และงบกระแสเงินสด โดยเรียงลำดับตามงบที่กล่าวมานี้ สองจุดสี่ ข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆ ซึ่งรวมถึงหนี้สินที่อาจเกิดขึ้น และข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลทางการเงิน ตอนที่ สองจุดสาม สมการบัญชีและความสัมพันธ์กับงบการเงิน เรื่องที่ สองจุดสามจุดหนึ่ง สมการบัญชีและผลกระทบของรายการการค้า สมการบัญชีหมายถึงสมการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของ โดยถือหลักการพื้นฐานที่ว่าสินทรัพย์ของกิจการเท่ากับส่วนของผู้ถือสิทธิ์ในสินทรัพย์ดังนี้ สินทรัพย์เท่ากับส่วนของผู้ถือสิทธิ์ในสินทรัพย์ เป็นสมการที่หนึ่ง สมมติว่ากิจการเจ้าของคนเดียวซึ่งมีนายเก่งเป็นเจ้าของณวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง มีสินทรัพย์ดังนี้ เงินสด หนึ่งพัน บาท สินค้าคงเหลือ ห้าพัน บาท เครื่องใช้สำนักงาน สี่พัน บาท และไม่มีหนี้สินเกิดขึ้น ในกรณีซึ่งกิจการไม่มีหนี้สินเช่นนี้ ถือว่าสิทธิในสินทรัพย์ทั้งหมดของกิจการเป็นเจ้าของเจ้าของ คือนายเก่งแต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นจึงสามารถแสดงรายการตามสมการได้ดังนี้ สินทรัพย์เท่ากับส่วนของผู้ถือสิทธิในสินทรัพย์ สิทธิในสินทรัพย์ของนายเก่งทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาท มาจากเงินสด หนึ่งพัน สินค้าคงเหลือ ห้าพัน เครื่องใช้สำนักงาน สี่พัน รวมสินทรัพย์ทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาท ถ้าต่อมาวันที่ สอง มีนาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นายเก่งไปกู้เงินมาลงทุนในกิจการ สองพัน บาท กรณีเช่นนี้ต้องถือว่าสิทธิในสินทรัพย์ของกิจการเป็นของผู้ให้กู้เงินด้วย ดังนั้นสินทรัพย์ของกิจการที่มีอยู่ทั้งหมดจะเท่ากับส่วนของผู้ถือสิทธิในสินทรัพย์ที่เป็นเจ้าของ ซึ่งเรียกว่าส่วนของเจ้าของ รวมกับส่วนของผู้ถือสิทธิในสินทรัพย์ที่เป็นผู้ให้กู้ยืมเงินเรียกว่าหนี้สิน เขียนสมการได้ดังนี้ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ เป็นสมการที่สอง จากสมการที่สอง ทำงบแสดงฐานะการเงินได้ดังนี้ ตอนนี้จะมีสินทรัพย์เท่าเดิมก็คือเงินสด สามพัน บาท สินค้าคงเหลือ ห้าพัน เครื่องใช้สำนักงาน สี่พัน รวมสินทรัพย์ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน แต่ในส่วนของหนี้สินและส่วนของเจ้าของ แบ่งเป็นหนี้สิน สองพัน บาท ส่วนของเจ้าของซึ่งก็คือทุนของนายเก่ง หนึ่งหมื่น บาท รวมหนี้สินและส่วนของเจ้าของเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สมการบัญชีถือเป็นพื้นฐานในการบันทึกรายการบัญชีและการนำเสนองบการเงิน จึงจำเป็นที่ผู้ศึกษาวิชาบัญชีจะต้องศึกษาความสัมพันธ์ของสินทรัพย์ หนี้สินและส่วนของเจ้าของ ซึ่งประกอบกันขึ้นเป็นสมการบัญชี โดยที่เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกร้องในสินทรัพย์และกิจการได้ก่อนเจ้าของ กล่าวคือ เจ้าหนี้จะได้รับชำระหนี้ก่อน ส่วนที่เหลือจึงจะนำไปจ่ายคืนให้กับเจ้าของ ดังนั้นจึงเขียนสมการบัญชีได้ดังนี้ ส่วนของเจ้าของเท่ากับสินทรัพย์ลบด้วยหนี้สิน เป็นสมการที่สาม สมการที่สามนี้เป็นการนำหนี้สินออกจากทรัพย์สิน ผลลัพธ์คือ ส่วนของเจ้าของ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสินทรัพย์สุทธิ จึงสรุปได้ว่าสินทรัพย์สุทธิเท่ากับส่วนของเจ้าของ ผลกระทบของรายการค้าต่อสมการบัญชี รายการค้าหมายถึงเหตุการณ์ทางธุรกิจที่มีผลกระทบทางการเงินต่องบการเงินของกิจการ และจะต้องนำมาบันทึกไว้ในบัญชีของกิจการ ตัวอย่างของรายการค้าเช่น การขายสินค้าเป็นเงินสดหรือเงินเชื่อ การรับชำระหนี้จากลูกค้า การซื้อวัสดุอุปกรณ์สำนักงาน เครื่องจักรมาใช้งาน การกู้ยืมเงินมาลงทุนในกิจการ การจ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้การค้าหรือผู้ให้กู้ยืมเงินเป็นต้น ตัวอย่างนะคะ หนึ่ง การลงทุนโดยผู้ถือหุ้นสามัญ นายหนึ่ง นายสอง และนายสาม เปิดกิจการให้ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยจัดตั้งในรูปแบบบริษัทจำกัด ชื่อว่าบริษัทสมหวังการซ่อมจำกัด โดยจดทะเบียนทุนหุ้นส่วนสามัญและเรียกชำระครบแล้ว ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง จำนวน สามหมื่น หุ้น หุ้นละ สิบ บาท เป็นเงิน สามแสน บาท รายการนี้มีผลกระทบต่อสมการบัญชีดังนี้ รายการที่หนึ่ง สินทรัพย์เป็นเงินสด สามแสน บาท หนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น ทุนหุ้นสามัญเท่ากับ สามแสน บาท จะเห็นว่าผลของรายการที่หนึ่ง ทำให้สินทรัพย์ที่เป็นเงินสดเพิ่มขึ้น สามแสน บาท และส่วนของเจ้าของ ซึ่งตามตัวอย่างนี้เป็นกิจการประเภทบริษัทจำกัด จึงเรียกว่าส่วนของผู้ถือหุ้น คือทุนหุ้นสามัญเพิ่มขึ้น สามแสน บาท เป็นจำนวนเดียวกัน สอง ซื้ออุปกรณ์เป็นเงินสด ในวันที่ สอง กันยายน สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง บริษัทสมหวังการซ่อมจำกัด ซื้ออุปกรณ์มาใช้ในกิจการ โดยจ่ายเงินสดเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท ผลกระทบต่อสมการบัญชีเป็นดังนี้ รายการสินทรัพย์ได้ลดลงเป็นค่าอุปกรณ์ ห้าหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้หนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นก็ยังคงอยู่ที่ สามแสน บาท เนื่องจากว่าเงินสดน่ะได้หายไป แต่ว่าเพิ่มเข้ามาเป็นอุปกรณ์ ดังนั้นก็จะกลายเป็นยอด สองแสนห้าหมื่น บวกด้วย ห้าหมื่น จึงได้ สามแสน เหมือนเดิมนะคะ สาม ซื้อวัสดุสิ้นเปลืองเป็นเงินเชื่อ ในวันที่ สอง กันยายน สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง บริษัทสมหวังการซ่อมจำกัด ซื้อวัสดุสิ้นเปลืองเป็นเงินเชื่อ หกพัน บาท โดยผู้ขายตกลงให้จ่ายชำระค่าวัสดุได้ภายในเดือนหน้า ผลกระทบต่อสมการบัญชีเป็นดังนี้ ตอนนี้ในส่วนของด้านสินทรัพย์นะคะ จะมีเงินสด สองแสนห้าหมื่น บาท มีวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ หกพัน มีอุปกรณ์ ห้าหมื่น นะคะ แล้วก็ส่วนของหนี้สินก็จะมีเจ้าหนี้การค้าเพิ่มขึ้นมาเป็น หกพัน บาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ก็จะเป็น สามแสน บาท ดังนั้นตอนนี้ยอดทั้งสองฝั่งเท่ากับ สามแสนหกพัน บาทนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่ได้จ่ายนะคะ เป็นเงินเชื่อ แต่ว่ามีวัสดุสิ้นเปลืองเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็เลยทำให้มูลค่าของบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นนะคะ สี่ ได้รับเงินสดจากการให้บริการ ในระหว่างเดือนบริษัทสมหวังการซ่อมจำกัด ได้รับเงินสดจากลูกค้าที่มาใช้บริการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นจำนวน สี่หมื่น บาท ผลกระทบต่อสมการบัญชีเป็นดังนี้ ทางด้านสินทรัพย์นะคะ ตอนนี้จะมีเงินสด สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ บวกกับเมื่อกี้นะคะ ได้มา สี่หมื่น บาทนะคะ แล้วก็วัสดุสิ้นเปลือง หกพัน อุปกรณ์ ห้าหมื่น นะคะ เท่ากับว่าด้านซ้ายตอนนี้ที่เป็นสินทรัพย์เนี่ยมียอดอยู่ สามแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ ในส่วนของด้านขวาซึ่งก็คือหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ก็จะได้เจ้าหนี้การค้า หกพัน นะคะ ทุนหุ้นสามัญ สามแสน แล้วก็กำไรสะสมที่เป็นรายได้เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่น บาท เท่ากับด้านขวาก็จะมียอด สามแสนสี่หมื่นหกพัน บาทเท่ากันนะคะ ห้า ให้บริการซ่อมแซมแล้วแต่ลูกค้ายังไม่ชำระเงินนะคะ อ่ะเช่นกันนะคะ ตอนนี้ลูกค้ายังไม่ชำระเงิน จึงปรากฏเพิ่มเข้ามาเป็นลูกหนี้การค้า สามหมื่น บาทในส่วนของด้านสินทรัพย์ แล้วก็มีส่วนของ กำไรสะสมเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นมาเป็น สามหมื่น นะคะ จึงได้ตอนนี้เป็น สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาททั้งสองด้านนะคะ หก ค่ะ จ่ายค่าเช่าร้าน จ่ายเงินเดือนพนักงาน และค่าสาธารณูปโภคอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ค่าเช่า หนึ่งหมื่น บาท ค่าน้ำประปา ค่าไฟ และค่าโทรศัพท์ ห้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ ด้านซ้ายก็จะมี เอ่อ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมานะคะ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายจึงทำให้เกิดเงินสดลดลง เท่ากับเงินสดลดลงไป สามหมื่นสามพัน บาท แล้วก็จำนวนเงินที่เกิดจากกำไรสะสมเนี่ยได้ลดลงไป สามหมื่นสามพัน บาทเช่นกันนะคะ เท่ากับยอดตอนนี้ทั้งสองฝั่งจะได้ สามแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนั่นเอง เจ็ด รับเงินสดจากลูกหนี้การค้า บริษัทสมหวังการซ่อมจำกัดได้รับเงินสดจากลูกค้าซึ่งจ่ายหนี้ตามรายการที่ห้า โดยลูกหนี้ขอชำระหนี้บางส่วนเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ทำให้ตอนนี้ในด้านของสินทรัพย์เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงสองรายการ แต่ว่าด้านของหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งด้านสินทรัพย์เนี่ยเงินสดเพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ แต่ลูกหนี้การค้าก็ลดลงนะคะ แปด การจ่ายเงินปันผลนะคะ ตอนนี้บริษัทสมหวังการซ่อมได้จ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นจำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ดังนั้นสมการบัญชีก็จะเปลี่ยนแปลงในด้านของเงินสดจะหายไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของกำไรสะสมก็จะหายไป สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเช่นกันนะคะ ในยอดนี้เนี่ยมันไม่ได้ไปเพิ่มในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ เพราะว่าเงินปันผลอ่ะเขานำออกไปเลย มันก็เลยไม่ได้เพิ่มเข้าไปในทุนนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ ผลกระทบของรายการค้าก็จะทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นหรือลดลงในองค์ประกอบของสมการบัญชีนะคะ ซึ่งก็คือสินทรัพย์หนี้สินหรือส่วนของเจ้าของนั่นเองนะคะ ผลกระทบต่อมาก็คือจะทำให้ทั้งสองด้านเนี่ยของสมการบัญชีมียอดรวมเท่ากันเสมอ ก็คือสินทรัพย์รวมจะต้องเท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของเท่ากันนั่นเอง แล้วก็ผลกระทบที่สามนะคะ รายการที่ส่งผลให้ส่วนของเจ้าของลดลง ค่าใช้จ่ายและเงินปันผลจ่ายนะคะ ถ้าเป็นกิจการเจ้าของคนเดียว การเบิกใช้ส่วนตัวจะทำให้ส่วนของเจ้าของลดลงนะคะ ส่วนรายการที่ทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้นก็คือการลงทุนของเจ้าของแล้วก็รายได้นั่นเองนะคะ จบนะคะในหน่วยที่สองนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามต่อในคลิปถัดไปซึ่งอยู่ในหน่วยที่สามนะคะ